สวัสดีครับ ผมหมอแยมนายแพทย์จิรเจตน์สุขสุเพิ่มกับเพจหมอหมอ เพจแบ่งปันความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ก็เป็นช่วงตอบคำถามอีกเช่นเคยนะครับคำถามจากทางบ้านถามกันมาเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยครับ เป็น 3 เรื่อง หน้ากากอนามัยเนี่ยจะป้องกันโควิดได้ 100% ไหม อันต่อมาคือถ้าใส่เบิ้ลเข้าไป 2 ชั้น 3 ชั้นเนี่ยจะยิ่งดีขึ้นไหมนะครับ อันที่ 3 คือใช้เสร็จแล้วทำยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากันไปทีละเรื่องก่อนนะครับ เรื่องแรกเนี่ยหน้ากากอนามัยนะครับช่วยป้องกันโคโรนาไวรัสได้หรือไม่ตอบได้เลยครับว่า 100% ป้องกันได้ 100% แน่นอนครับ แต่ต้องใส่ถูกต้องถูกวิธี อันแรกคือชนิดของหน้ากากอนามัยครับ ชนิดของหน้ากากอนามัยเนี่ยควรจะเป็นชนิดที่มีความหนา 3 ชั้น ใช้แล้วทิ้ง ถ้าเป็นหน้ากากผ้าหลังการซักจะต้องคงคุณสมบัติในการที่หูเกี่ยวเนี่ยสายคล้องหูเนี่ยจะต้องยังยืดได้แล้วก็รัดตึง เพื่อให้หน้ากากอนามัยแนบสัมผัสกับหน้า วิธีการใส่หน้ากากอนามัยถ้าเป็นแบบใช้ครั้งเดียว จะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมครับ ด้านบนสุดจะมีแกนโลหะอยู่ ให้ใส่ด้านที่จะต้องสัมผัสกับหน้านะครับ ให้ถูกต้องตามข้างกล่องหรือบนฉลาก ใส่ด้านที่มีแกนโลหะติดกับจมูก บริเวณกึ่งกลางจมูก ใช้มือสองข้างนะครับ จับสายคล้อง คล้องกับหูให้แน่นคำว่าคล้องแน่นเนี่ยคือแปลว่ายังต้องสามารถดึงสายคล้องหูให้ยืดได้เนี่ยสักประมาณ 1.5 เท่านะครับ แล้วปล่อยให้มันเกี่ยวหูออกมา ก็จะได้ทำให้สายคล้องหูเนี่ยสามารถดึงให้หน้ากระชับกับบริเวณหน้า หลังจากนั้นทำการใช้มือบีบบริเวณแกนโลหะที่จมูกให้แน่น แล้วลองทำการหายใจเข้า ถ้าทำการหายใจเข้านะครับ พบว่าหน้ากากเนี่ยยุบเข้ามาพร้อมกับการหายใจเข้า แสดงว่าใส่ได้ถูกต้อง การใส่ได้ถูกต้องและแนบกับหน้าที่สนิทนะครับ จะทำให้เวลาเราหายใจเข้าเนี่ย หน้ากากเนี่ยมันถูกดูดเข้ามากับหน้า เพราะเกิดภาวะสูญญากาศ ยิ่งแปลว่าโอกาสในการป้องกันเชื้อนะครับ ให้มันเกาะอยู่ที่บริเวณผิวด้านนอกของหน้ากากเท่านั้นนะครับ เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ แต่ในกรณีที่ต้องไปพบกับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยจริงๆ เช่นบุคลากรการแพทย์ ก็จะเห็นว่าเขาจะใช้หน้ากากแบบครอบถูกไหมครับ ที่เรียกว่า N95 ครับ ในส่วนของ N95 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ทั่วไปนะครับ ซึ่งหมอจะยังไม่ได้พูดถึงในส่วนนี้ และส่วนคำถามที่ว่าถ้าใส่ 2 ชั้น 3 ชั้นเพิ่มเข้าไปจะปลอดภัยมากขึ้นหรือไม่ คำถามนี้ครับต้องตอบว่าอันที่ 1 ถ้าคุณใช้หน้ากากอนามัยนะครับที่ได้รับมาตรฐาน อันที่ 2 ใส่อย่างถูกต้องนะครับ ก็คือว่ามีการกดนะครับแถบโลหะให้แนบชิดกับใบหน้า ที่สำคัญเวลาหายใจเข้าแล้ว ยังทำให้หน้ากากเนี่ยหดเข้าไปนะครับ คือสูดเข้าไปแล้วมันยุบตามแสดงว่าแนบกับหน้าได้สนิท จากข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางองค์การอนามัยโลกนะครับ องค์การอาหารและยาในประเทศต่างๆ ไม่ว่าอเมริกายุโรป หรือองค์การอาหารและยาของไทยนะครับรวมทั้งงานวิจัยทางการแพทย์เนี่ยบอกได้เลยครับว่าการใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ครับเพียงชั้นเดียวเนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้อย่างเต็มที่ครับ นี่คำถามก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าบางช่วงของวันเนี่ยหน้ากากที่เราใส่ไว้เนี่ยอย่างเช่นแถบโลหะที่กดไว้มันเริ่มไม่แนบไม่สนิทกับหน้า บางคนก็กลัวว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะทำให้เชื้อโรคเล็ดลอดได้หรือเปล่านะครับก็เลยมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นใส่ดักเอาไว้2ชั้นเลยจะดีไหมตอบเช่นเดียวกันครับถ้าชั้นใส่ทั้ง2ชั้นแต่วิธีการไม่ถูกเช่นลืมกดถูกไหมครับให้แถบโลหะแน่นกับหน้าอันที่2มีการตกลงมาบางคนเห็นแล้วมาอยู่หล่นอยู่ใต้คาง และถ้าสูดหายใจเข้า แล้วหน้ากากยังไม่แนบสนิทกับหน้าไม่ว่าจะใส่2ชั้น3ชั้นหรือ4ชั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์ครับเพราะช่องว่างตรงที่หน้ากากกับผิวหน้าจะเป็นช่องทางให้อากาศซึ่งมีเชื้อโรคเล็ดลอดเข้าไป ที่สำคัญการใส่หน้ากากแบบนี้ครับอาจจะมีผลทำให้การสูดหายใจเข้าเนี่ยได้รับเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนหรืออากาศได้ไม่ดีเป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2ช่วงที่เราหายใจออกเนี่ยไอช่องว่างที่เป็นกระเป๋าอยู่บริเวณใต้ต่อหน้ากากอนามัยอาจจะมีก๊าซของเสียเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ไปขังอยู่ถูกไหมครับเมื่อเราหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ฟุ้งออกไปสู่อากาศแต่พอเราหายใจเข้าเราสูดคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่เนี่ยเข้าไปในร่างกายอีกทีหนึ่งก็จะเกิดผลเสียต่อระบบหายใจครับดังนั้นเองสรุปว่าชั้นเดียวใช้ของที่คุณภาพดีใส่ให้ถูกต้องสำคัญที่สุดครับ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากใส่เสร็จแล้วหลังจากกลับเข้าบ้านจะทำยังไงนะครับ ในการใส่หน้ากากอนามัยนะครับดูจากลักษณะหน้ากากอนามัยอันนี้จะมี2สีถูกไหมครับด้านที่สัมผัสกับใบหน้าและด้านนอกนะครับขั้นตอนการใส่ก็หยิบขึ้นมาครับวางให้แถบโลหะด้านบนนะครับติดกับจมูกเกี่ยวสายคล้องหูครับ ดึงขอบด้านล่างนะครับให้กระชับแล้วก็ยืดลงมานิดนึงโดยทั่วๆไปจะคลุมถึงใต้คาง กดแถบโลหะตรงนี้ครับ ให้แน่น นะครับ กล้องลองซูมเข้ามานะครับดูที่บริเวณที่หน้ากากในส่วนจมูกหมอจะทำการหายใจเข้าครับ เห็นไหมครับว่าหน้ากากจะยุบเข้าไปข้างใน แบบนี้ครับก็คือเรียกว่าใส่ได้กระชับถูกต้อง หลังจากเราใส่หน้ากากได้กระชับถูกต้องแล้วใช้ออกไปทำงานนอกบ้านเรียบร้อยตอนกลับเข้าบ้าน สิ่งสำคัญนะครับอันที่1คือการแกะหน้ากาก ต้องระวังว่าจะมีเชื้อโควิดเกาะอยู่ที่บริเวณด้านนอกของหน้ากากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองในขั้นตอนที่1ในการถอดนะครับเราปลดสายเกี่ยวคล้องจากหูออกมาก่อนข้างที่1เอามือจับไว้แบบนี้นะครับ ปลดสายเกี่ยวคล้องหูขั้นที่2สายคล้องหูจะมีเชื้ออยู่ได้น้อยกว่าถูกไหมครับดึงออกมาจากใบหน้าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วมาจับที่ด้านในครับจับด้านในแบบนี้ นะครับย้ายมาจับที่ขอบด้านในเสร็จแล้วก็ทำการพับแบบนี้ครับ ให้ด้านที่มีเชื้อโรคประกบเข้าไปอยู่ด้วยกันด้านใน เสร็จแล้วพับอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ขังเชื้อที่สัมผัสอยู่ด้านนี้ถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็ทำการพับนะครับ แล้วก็เอาหูเกี่ยวไว้แบบนี้นะครับ ทิ้งลงถังครับ แล้วก็ทำการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่ อันนี้นะครับก็คือขั้นตอนการถอดหน้ากากออกมาใช้นะครับ หวังว่าในเรื่องของหน้ากากอนามัยในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจหมอหมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ